บอนนาไทยทองสยาม
ใช่
ต้นละล้าน
เห็นไหมลูกมันเริ่มเลย
โอ้
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมแต่งออกข้างๆอยู่
พวกนี้พอเขาสุดตัวเขาจะออกข้างบนกาบ ไม่ออกจากใต้ดิน
อ๋อ
ลูกจะออกบนกาบรอบบน
โอ้โห ขอดูหน่อยที่บอนนามันออกบอนไอ้นี่มันออกกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยหน่ออ่ะ ดูอ่ะ
นู่นน่ะต้นแม่นู่นน่ะแม่
นุ่นน่ะ
กระถางหน้า
โอ้โหแล้วไอ้นั้นบอนอะไรต้นเขียวอ่ะ
นะครับ บอนนา
บอนนา
Yellow Splash บอนนาญี่ปุ่นเนี่ย
อ๋อ อ๋อโอ้โห
อันนี้คือสุดตัวแล้ว
อุ้ยมันใหญ่มันใหญ่ยังอะพี่นอ
มันใหญ่แค่นี้
ไม่นอมันใหญ่ยังอะพี่
ดินมันดี
โอ้หน่อมันอ้วน
แล้วไปดูตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นก็มีแต่มันอยู่ลึกเข้าไปอีก
อยู่ลึกเข้าไปอีก
เต้ยโรงงานเอาไอ้หน่อเลยเนาะ
โอ้โหถ้า
โหดจริงพี่
ไอ้กล้วยอะไรเนี่ยพี่โอ
ก้านดำก็มาแล้ว
กล้วยอะไรพี่ต้น
บอนนาดูงานวันนี้จะพินมาหาดูงาน
เหลือถ้าเขาก็เอาไปตั้งเยอะนะเนี่ย
โอ้โห อันนี้เลมอนลาม
ไม่เลมอนหลายอย่างแม่เยอะมาก
มีหลายอย่าง
นี่ไงเห็นไหมต้นแม่พันธุ์เนี่ย ใหญ่
โอ้โหบอนนาญี่ปุ่นมันใหญ่อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ไอ้แปลงนู้นพาป้าไปดูไม่ได้ไอ้
Yellow Splash
ไม่แข็ง
คาริอะ
เออ
คาริโดล่า
คาริโดล่า
เดี๋ยวเที่ยวหน้า
แต่มันโดนอะไรนั่นกบไม่ค่อยโตเลย
กระดาษด่างเหลืองไง
อ๋อเออหนู
กระดาษ
อ๋อ
โอ้
เคยได้ยินอยู่นะ
มันแฉะมากตอนนี้ก็เล่นกันหลายแสนนะ
เห็นก็ตามหากันอยู่
ใช่
อันนี้คือบอนนาญี่ปุ่นถ้ามันแตกเต็มที่
ใช่
มันเหลืองนั่นเหรอพี่
สูงๆเนี้ย
ไม่อยู่พี่
เหลืองว่านี่อีก
โอ้โห
เพราะธรรมดามันเหลืองไข่ไข่เนาะ
ใช่
มันเหลืองไข่ไข่
เดี๋ยวพี่พาเราไปดูกันเลย
ไม่ใช่พี่
มา มัน
เต้ยเลยวะ
เพื่อจะ
ขอถ่ายด้วยเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ป้าจะลื่นเอาสิครับ
นี่จ้ะ
ได้
ไปโอ้โหเดี๋ยวพาไปดูนะเดินภาพมันจะไหวหน่อยนะ เนี่ยดูนะ
ใช่ไหมพี่
โอ้โห อะไรกันล่ะเนี่ย
ช้างเหรอเต้ย ผมเข้าใจว่ามันเหลืองยังเหมือนไข่ไข่
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ย
บอลทองเหรอ
ไม่ใช่บอลกระดาษเหลืองอ่ะรู้กระดาษเหลืองไง
ไม่ใช่บอลด่างเหลืองเลยแม่
เหลืองยังช้างเลยแม่
เออเฮ้ย
ไม่ใช่ช้างนะเป็นบอนกระดาษดังเลย
เหลืองยัง ใช่
บอลกระดาษด่างเหลือง
แต่เหมือนช้างไหมใบเหมือนช้างไหม
เหมือนช้างหรือยังช้างเลยอ่ะ
ใบเหมือนช้างแต่ลำต้นเป็นบอนกระดาษ
อืม ใบมันหูมันยาวกว่า โอ้โห
อ๋อนี่แหละกระดาษด่างเหลือง
ใช่ครับ
โอ้โหถึงว่ามันถึงแพงมันสวยอย่างนี้นี่เนาะ
หาสวยๆยากครับป้า มันก็มีแต่ มันไม่มีไม่ออกมาตลาดหรอก
เก็บหมด
เก็บหมดครับ
ใช่ไม้สวยๆคนเก็บหมด ไอ้พุทธรักษาไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรนะเดี๋ยวก็ฟลอริดา
ฟลอริดาเหรอ น่ะใหญ่ๆเลยให้เห็น ตอนแรกมาต้นสักกระป๋อยนึงเนี่ยมันโตพร้อมกันเลย
โอ้โห
จะเจอรดน้ำไปอย่างเงี้ยจะสุดแหละ
แต่พื้นตลอดเนี่ย
อืมวันละ3 ชั่วโมง แต่เขาบอกวันหนึ่งใช้ไม่กี่ลิตรนะใช้น้ำอย่างเงี้ยมันจะไม่เปลืองน้ำ
เนี่ยโอ่งนึงนะครับป้าเนี่ยเห็นไหมยุบไปแค่เนี้ยเนี่ยเปิดมาตั้งนานแล้วเนี่ยป้ามาก็ชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย
อ๋อ เออ
ยุบไปแค่เนี้ยจากเต็มนะ
ระบบปั๊มอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ใช้ทั้งสวนเนี่ยเห็นไหม
เออถ้ารถสายยางมันเปลืองกว่าเยอะแยะเนาะมันไม่ชุ่มอย่างนี้ด้วย
อืม ผมตะกองน้ำเงี้ย
อืม
นี่ไงแค่นี้ก็บอลดาวเหมือนกัน เนี่ยลูกมันออกอย่างเงี้ย
โอ้โหอีนั้นน่ะแม่ดึกดำบรรพ์เลยแม่แก่แม่เฒ่าเลยน่ะ
ใช่
ดูอะ
มันอยู่ในกระถางนี้นานแล้วครับ
อุ้ยมันออกข้างออกไอ้นี่เลย
อ๋อออกจนแบบ
อ๋อจะทำไม่ทันนะเตย
นี่นแหละ
คือมันก็ห้อยลงไงพอห้อยลงไอ้ตุ้มเนี่ยถึงดินปุ๊บ
ถึงจะแตก
ไอ้เนี่ยรากก็ออก
โหแตกหลายทบไปแม่เลยทบนี้มาทบนี้
แล้วอันนี้ไม้เถาไม้เลื้อยสิ่งอะไรนะไอ้เต้ยเขาเรียกอะไรนะ
ตรงนี้อะไรเงี้ย
ซิงโคเนียม
อันนั้นก็จะเป็นพวกออมญี่ปุ่นไอออมญี่ปุ่นบ้างออมชมพูบ้างแล้วก็มีบอนนาแซมแซมบ้างครับ ก็มันเหมือนทดลองไปอะครับว่า ปลูกแบบนี้แบบแห้งแบบเปียกแบบน้ำแบบอะไร
กี่ปีแล้วเนี่ย
เนี่ยนะ
หรือทำส่วนเนี้ย
เนี่ยนะทำ ไอเมษา
เมษายังไม่ถึงปีเลยอะ
ใช่ เมษา
ไม่ถึงปีแล้วทำเราทำบอนสีมาปีกว่าได้เท่านั้น โอ
เม้ษาประมาณมีนาเมษาครับเนี่ยจำได้นะ ก็มันก็ไล่ทำเรื่อยๆมา
เนาะ สะสมมาเรื่อยๆเนาะ
ไล่พอช่างเขาเสร็จตรงนี้ปั๊บก็บายตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นแต่ลงผมว่าขึ้นได้2-3 เดือน
โอ้โห
ช่วงฮอตฮอตเลยก็ช่วงพฤษภามิถุนาเนี่ยฮอตฮอตเลย
อืม
เลมอนเนาะ
แม่
ขอถ่ายรูปได้ไหมเนี่ยพี่
เอาเลยจ้าสบาย
เตยถ่ายรูปพี่บังทีเตย
เดี๋ยว
ถ่ายรูปเลย
ถ่ายตรงนู้นดีกว่าอลังกว่า
ขอถ่ายรูปนะพี่
อัพ อัพ
นู่นเนี่ยน้องมันสนใจอ่ะมันบอกเอาจำนวนก็ได้เลยแต่ถ้าไม่เอาจำนวนก็แต่ของพี่ก็ ราคาเท่ากัน ของพี่พงษ์มันจะถูกกว่าใช่ไหม1,400
ได้หมดทุกราคาพี่ถ้าไม้อย่างเงี้ยได้หมดเนี่ย
เออเห็นกันเป็นคนกันเองไง
ได้ ถ้าอย่างเงี้ยได้เลยพี่
เออเป็นคนกันเอง
เอ๊ะทักมาบ่อยๆ
ไอ้คนอื่นก็ พันอัพอ่ะพัน
โอ้โห มัน
ตอนแรกมันไม่โตขนาดนี้นะตอนที่มันอยู่ในกระถางนะพอมันมาอยู่อย่างเงี้ยโต
ว่าของเราของยายพินว่าสูงท่วมหัวว่ามันใหญ่แล้วมาเจออันนี้แล้วโอ้โห ไอ้ดำๆมันอะไรนะ
ใช่ครับ
อันน่ะสูงสูงอะ
มัน ไม่แน่ใจครับไม่ใช่ Black Ripper อ่ะ
ละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับใบมันเป็นหยัก
ไม่ใช่หรอก เปิดจะ ใหญ่จังมันใหญ่จน หรือบอกว่าผมไม่เตย
มันก็มีหลุดเขียวบ้างเนี่ยบอลดำก็หลุดเขียวเนี่ย เออแล้วพี่ก็ย้ายไปนู่น มันหลุดเขียว
มันจะล้นลูกออกมาเนาะพี่เนาะ
แป๊บเดียวมีลูกอะ
เฮ้ยพี่